เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงที่ฉันอยู่มัธยมต้น เย็นวันหนึ่งแม่และพ่อเลี้ยงของฉันออกไปงานอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำหรือคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถ้าให้พูดกันตามตรงฉันจำไม่ค่อยได้นะ <laughs> ส่วนฉันที่ไม่ได้ไปกับพวกเขาเนี่ยเพราะฉันเนี่ยมีงานที่ต้องทำ แถมงานที่ว่าเนี่ยต้องส่งวันพรุ่งนี้ด้วย จริงๆมันก็เป็นงานที่สั่งมาสักพักแล้วแหละ แต่ฉันเป็นพวกชอบดองไว้จนกว่าจะถึง deadline อะนะ ร่างกายมันต้องการ one night miracle <laughs> ฉันเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนฉันนั่นแหละ ฉันใช้เวลาทั้งคืนในการทำงานบนโต๊ะทำงานของฉัน เพื่อให้คุณทั้งหลายเนี่ยเห็นภาพนะ ฉันจะอธิบายเกี่ยวกับห้องของฉันให้ฟัง โต๊ะทำงานของฉันมันหันหน้าเข้าหาผนัง ซึ่งมันอยู่ถัดจากหน้าต่างบานเล็กที่อยู่บนผนังเดียวกัน และจากตำแหน่งที่ฉันนั่งเนี่ย หลังของฉันจะหันตรงกับประตูห้องพอดี ก็ตามนี้แหละนะ และขณะที่ฉันทำงานอยู่เนี่ย ฉันสวมหูฟังเอาไว้ด้วย ซึ่งเป็นหูฟังที่ฉันได้เป็นของขวัญวันเกิด และมันเป็นหูฟังที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ พ่อแม่ของฉันออกจากบ้านประมาณ6 โมงเย็นได้มั้ง ในคืนนี้เป็นคืนที่ฝนตกหนักพอสมควรเลย ในช่วงที่พ่อแม่ไม่อยู่เนี่ย ฉันนั่งที่โต๊ะทำงาน ฟังเพลงชิลๆ และเขียนงานที่เรารักไปเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยฉันก็จะหยุดพักบ้าง แล้วก็นั่งดูสายฝนที่โปรยปรายตรงหน้าต่างบ้าง หรือมองอะไรไปเรื่อยเป็นระยะระยะบ้าง ฉันไม่ลุกจากโต๊ะเลย แต่ฉันก็ไม่ได้นั่งทำงานไปซะตลอดนะ พ่อแม่ของฉันกลับมาช่วงประมาณ5 ทุ่มเห็นจะได้ละมั้ง ซึ่งเป็นช่วงที่ฉันถอดหูฟังออกไปได้สักพักแล้วล่ะ ฉันได้ยินชัดเจนนะว่าประตูโรงรถเนี่ยถูกเปิด และก็ได้ยินเสียงพ่อแม่เปิดประตูบ้านด้วย แต่ว่าวินาทีที่ฉันได้ยินเสียงพวกเขาเข้ามาบ้านเนี่ย ฉันก็ได้ยินเสียงแม่เนี่ยตะโกนเรียกชื่อฉัน เอเดเลียน เกิดอะไรขึ้นกับพื้นหน้าบ้านของเราน่ะ ฉันลุกจากเก้าอี้ด้วยความสับสน เพราะว่าน้ำเสียงของแม่ในตอนนั้นมันแลดูกระวนกระวายมากเลยนะ ฉันจึงรีบเดินไปหาแม่อย่างไว ซึ่งในบ้านของฉันเนี่ยจะมีเพียงโถงทางเดินเล็กๆที่กั้นระหว่างห้องของฉันกับห้องนั่งเล่น ด้วยความเร่งรีบเนี่ยฉันจึงเดินไปโดยไม่ได้สนใจรอบๆเลยนะตอนนั้นน่ะ หลังจากนั้นสักครู่หนึ่งฉันก็ไปถึงพ่อแม่ของฉัน สีหน้าของแม่ของฉันเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> เธอชี้ไปที่พรมที่พื้นแล้วก็ถามฉันด้วยความฉุนเฉียวว่า นี่ฝีมือลูกเหรอ หรือว่ามีเพื่อนมาหาหรือไง ฉันมองลงไปตามที่แม่ชี้ ฉันเห็นพรมหน้าบ้านของเราเนี่ยถูกทำลาย แล้วก็มันเต็มไปด้วยรอยเท้าเปื้อนโคลนเต็มไปหมดเลย ฉันอธิบายให้แม่ฟังอย่างลนลานเลยนะตอนนั้นน่ะว่าฉันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารอยเปื้อนพวกนั้นน่ะมาจากไหน ฉันไม่ได้ไปหาใครไม่ได้ออกไปไหนหรือโทรเรียกเพื่อนมาเลย ซึ่งวินาทีนั้นเนี่ยใบหน้าของแม่ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยแหละ จากใบหน้าที่โกรธหรือฉุนเฉียวกลับกลายเป็นสับสนแล้วก็หวาดกลัว ซึ่งแน่นอนล่ะนะในณวินาทีนั้นน่ะเราก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้นะว่าต้องมีใครสักคนหรือคนอื่นเนี่ยที่เราไม่รู้เนี่ยว่าใครเนี่ยเข้ามาในบ้านของเราอย่างแน่นอน ฉันพ่อและแม่จึงรีบสังเกตรอยเท้าเพื่อหาต้นตอและก็พยายามเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ให้ได้ไวที่สุด จนแล้วจนรอดเราก็ได้รู้ว่ารอยเท้าพวกนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ประตูด้านหลัง ซึ่งปกติเนี่ยเราจะปลดล็อกทิ้งไว้ จากนั้นเราก็สังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือรอยเท้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่ประตูหลัง แต่กลับไม่มีรอยเท้าที่ออกจากประตูหลังเลย และในขณะนั้นเองเราก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในบ้าน เราได้ยินเสียงประตูด้านหน้าถูกเปิดออก จากนั้นมันก็กระแทกปิดอย่างแรง หลังจากที่เราได้ยินแบบนั้นเนี่ยเราทุกคนก็รีบวิ่งเข้าไปในโรงรถแล้วก็รีบล็อกประตูทันที ก่อนที่แม่ของฉันเนี่ยจะเริ่มโทรหาตำรวจ ช่วยมาเร็วๆที มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของเรา แม่ตะโกนใส่ตำรวจผ่านสายโทรศัพท์ ในณวินาทีนั้นเนี่ยฉันเนี่ยรู้สึกกลัวสุดๆเลยล่ะ <laughs> หลังจากที่ผ่านไปได้หลายชั่วโมงเนี่ยตำรวจก็มาถึงที่บ้านของเรา พูดตรงๆ ฉันรู้สึกว่าตำรวจมาช้ามากเลยนะ <laughs> แต่ก็ยังดีที่เราไม่เป็นอะไร ซึ่งในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งก็ได้อยู่กับเราในโรงรถ ขณะที่คู่หูของเขาเนี่ยก็เดินไปตรวจตามห้องต่างๆภายในบ้านของเรา จนเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งคู่หูที่ว่าคนนั้นเนี่ยเขาก็หันมาบอกกับพวกเราว่า กลับเข้าไปในบ้านได้แล้วครับ ทุกอย่างปลอดภัยดีแล้ว ในตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ใช่ ทุกคนคงได้ฟังใช่ไหมคำว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน ซึ่งไอ้คำว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเนี่ยทำให้ฉันเอะใจอะไรบางอย่างนะ แต่ฉันยังไม่ทันจะถามอะไรเลย ตำรวจก็ถามพวกเราขึ้นมาว่า ที่โถงทางเดินตรงทางซ้ายเป็นห้องของใครเหรอครับ พ่อแม่มองมาที่ฉันก่อนจะหันไปตอบเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าห้องนั้นเป็นของฉันเอง หลังจากพูดจบเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งสองเนี่ยรีบขอให้เราเนี่ยตามไปที่ห้องโถงนั้นทันทีเลย ขณะที่พวกเรากำลังเดินไปเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะที่เราจะสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าพาดผ่านประตูด้านหลังของบ้านของเรา เจ้าหน้าที่สองคนนั้นเนี่ยเดินผ่านห้องนั่งเล่นผ่านโถงทางเดินเล็ก ๆ ไปเนี่ยจนเข้าไปในห้องพ่อแม่ของฉัน ซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างห้องโถงทางด้านขวา แล้วพวกเขาก็หันมามองที่ทางห้องของฉัน ก็คือด้านซ้ายนั่นแหละ พวกเขาอยู่ที่หน้าประตูห้องฉัน จากนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ชี้ไปที่ประตูของฉัน ซึ่งมันถูกเปิดทิ้งเอาไว้ตอนที่ฉันวิ่งไปหาแม่ และบนประตูเนี่ยเหมือนจะมีข้อความบางอย่างถูกเขียนเอาไว้ด้วยดินสอสีดำเข้ม ซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยมันทำให้ฉันจดจำมาถึงทุกวันนี้เลยล่ะ และมันทำให้ฉันขนลุกสุดๆเลย โดยข้อความเนี่ยมันถูกเขียนเอาไว้ว่า บันทึกของฉัน 20:47 ฉันเห็นคุณ 20:53 นาที คุณลืมล็อกประตูด้านหลัง 20:59 นาที คุณดูโฟกัสกับงานที่ทำอยู่นะ 3 ทุ่ม 24 นาที เธอหันมาทางฉัน 3 ทุ่ม 47 นาที มองมาที่ฉันสิ 4 ทุ่ม 15 นาที มองมาที่ฉันสิ 4 ทุ่ม 37 นาที มองมาที่ฉันสิ 4 ทุ่ม 49 นาที มองมาที่ฉัน ผลสรุปของคดีนี้ก็คือ เป็นเวลากว่า2 ชั่วโมงเลยที่มีใครบางคนยืนอยู่ที่ประตูห้องของฉันเพื่อเฝ้าดูฉัน และใครบางคนนั้นก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนแล้วด้วย ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ฉันจะคอยปิดประตูไว้เสมอเลยล่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากวันนั้นฉันหันกลับไปมองพวกมัน